ภายในวัดกุดีดาวครับท่านผู้ชม เจดีย์ประธาน เป็นเจดีย์ทรงระฆังย่อมุกไม้ยี่สิบ ลักษณะของฐานเจดีย์มีอิทธิพลของเจดีย์ในศิลปะมอญบนลานประทักษิณามีเจดีย์ลายจำนวนแปดองค์ล้อมรอบเจดีย์องค์เจดีย์มีร่องรอยการก่อพอกซึ่งน่าจะเป็นการก่อสร้างในปฏิสังขรณ์ในสมัยพระเจ้าบรมโกศโอ้พระเจ้าบรมโกศหรือนี่นะครับลูกขออนุญาตไปครับท่านผู้ชมสาธุสาธุสาธุโอ้โหท่านผู้ชมเอ้ยสร้างตั้งแต่สมัยพระบรมโกศหรือนี่วัดกุดีดาวท่านผู้ชมสร้างศิลปะสมัยพระบรมโกศขนาดนี้เลยเหรอครับท่านผู้ชมดูครับภายดูภายรอบนอกสาธุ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 เป็นบุญของลูกๆได้มีโอกาสกลับมา กราบปู่โสมเฝ้าเสือที่วัดกุดีดาว มาชมความอลังการของบรรพบุรุษสมัยโบราณของเราครับที่สร้างวัดกุดีดาวแห่งนี้อยุธยาครับเมืองที่เจริญรุ่งเรืองในอดีต ศิลปะ ยุคสมัยพระเจ้าบรมโกศ ไม่น่าเชื่อนะครับ นี่เป็นแค่ส่วนหนึ่ง ที่ผมผ่านมาตั้งใจมากราบไหว้ปู่โสมพ่อทรัพย์ที่วัดกุฎีดาว ก็เลยถ่ายบรรยากาศคลิปให้ ท่านผู้ชมดู ความสวยงามของวัดกุฎีดาวยุคเก่าสมัยเก่า อันนี้เจดีย์น่าจะพังลงมาครับ ยอดเจดีย์ นู่นครับ ยอดเจดีย์อยู่ด้านบนนู่นครับ ได้พังลงมาตรงนี้ นี่ครับ โอ้โห สุดยอดจริงๆครับ บรรพบุรุษเราได้สร้างไว้ งามแท้ มายอดเจดีย์ ไปชมกันต่อครับภายในวัดกุฎีดาว นี่จะเป็นเศษปลักหักพังขององค์เจพระเจดีย์ครับ ดูนะครับ อยู่ใกล้กรุงเทพนิดเดียวครับอยุธยา นี่ครับท่านผู้ชม เจดีย์อยู่ด้านบนครับเราจะ หักลงมาตรงนี้ครับ บรรพบุรุษพวกเรา ได้สร้างไว้ ซากปรักหักพัง เหลือไว้ให้ลูกให้หลานได้ชมบารมี พระวิหาร พระวิหาร อยุธยาตอนปลายครับ ลูกๆขออนุญาตเดินเข้าไปชมภายใน เจ้าที่เจ้าทางบรรพบุรุษทั้งหลายที่ปกปักรักษา ขออนุญาตเข้าชมบารมีท่าน ท่านได้สร้างไว้ ช่างสวยงาม
กินไม่ได้นอนไม่หลับ เครียดเลยเนาะ ไม่ได้นอนไม่หลับเลยเป็นปีเลยนะ ค่ะเขาจะเสียแล้วค่ะอาจารย์ แล้วเราทำงานเทศบาลยังไงเราก็ไม่มีเวลาที่จะมาทำหลานเราต้องมาดูแล ตรงนั้นตรงนั้นรู้สึกอะ เครียดนะมันกินไม่ได้นอนไม่หลับแล้วสุขภาพจิตเราก็ไม่ดีเนี่ยเนาะกลายเป็นโรคซึมเศร้าไปเลยนะคน
เหลืออยู่ต้นนึงครับเสา เสาหัก พรพาชมภายในวัดกุฎีดาวครับ จังหวัดอยุธยา เมืองกรุงเก่า เจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ